มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแต่สนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที
พี่ชายคนนี้ใส่หน้ากากอนามัย พี่สาวคนนั้นก็ด้วย แม่ค้าก็ใส่ ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยทั้งนั้นเลย รู้ไหมทำไม
เขาใส่ไว้เพื่อป้องกันเชื้อโรคไง
เพราะมันมีโควิด -19 และมีฝุ่น
เชื้อโรคโควิด -19 ระบาดทั่วประเทศ ตอนคนอื่นจามจะได้ป้องกันเชื้อโรคได้ และน้ำลาย
พอเราใส่แล้วมันจะป้องกันเชื้อโรคระบาดได้ค่ะ หน้ากากอนามัยช่วยป้องกันเชื้อโรคเชื้อไวรัสได้จริงหรือเปล่า
มันแข็งๆอะตรงนี้แล้วอู้ตรงนี้เหมือนเส้นกีตาร์ยืด และก็หดและก็ยืดได้ แล้วข้างนี้เป็นไง
และตรงนี้มันมีขีดขีดและเป็นสีเขียวและเป็นสีขาวตรงด้านใน
ข้างนอกสีเขียวข้างในสีขาว
เขียว สีขาว
ตรงนี้นิ่ม ตรงนี้แข็ง แล้วถ้าเราลองพับดูมันก็จะเป็นแบบนี้ ข้างบนตรงนี้มันจะเป็นแข็งๆแถบๆ อิว อุ้ยน่ารักน้ำมันไม่ซึมลงไปเลย ดูดีมันเป็นเม็ดๆอะ โอ้โห ก็เหมือนเดิม เป็นเม็ดเหมือนเดิม ด้านนี้มันก็กันน้ำได้อะ เขาจะบีบให้เหมือนเชื้อโรคมาเลย อุ้ย
น้ำมันกลายเป็นเม็ด
เม็ดใหญ่เม็ดเล็ก
กันน้ำได้สองข้างเลย ลองตัดดูกันหน่อยว่าข้างในมีอะไร
อุ๊ยสองชั้น อ้าวแกะไม่ได้แล้วอะ
3 ชั้น
ดูนุ่มๆแล้วก็ฉีกได้หน่อย แต่แนวแต่วแต่วแต่วแนวแมสมือใส่แมสจ้า ตรงกลางมันก็เป็นสีขาว
และตรงนี้คือตรงสีเขียวที่เราจะไม่ใส่เข้าไปตรงนี้ เราจะใส่ทางนี้ไปตรงนี้ ทั้งสองฝั่งมันกันน้ำได้
ในข้างในที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันจะมีแบบเส้นๆพอเชื้อโรคเข้ามาใช่ไหมมันก็จะลอยลอยลอยแปะ ถ้ามีคนอื่นพูดใส่เราตอนเราใส่แมสมันเชื้อโรคก็จะ ไม่สามารถเข้ามาได้
เวลาเราสมมติว่าเราจามอ่ะ เชื้อโรคจะไม่ออก เพราะหน้ากากอนามัยมันช่วยป้องกันได้
เชื้อโรคมันก็เข้ามาได้บายบายเชื้อโรค ล้างมือก่อนนะก่อนจะใส่แมส ก่อนที่เราจะใส่นะห้ามจิ้มนะให้มันโค้งเหมือนชิงช้าแล้วก็ทำแบบนี้
ใช่แล้ว
ใส่แมส แล้วก็บีบจมูก
ต้องพับให้มันเป็นมีตรงจมูกอยู่แบบนี้อยู่ต้องพับ
แล้วก็ดึงให้มันรัดคางจนถึงคอ ปริมาณคอ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
หน้ากากอนามัยช่วยป้องกันเราจากเหล่าเชื้อโรคตัวร้ายได้จริงๆเยี่ยมเลยแต่อย่าลืมหน้ากากอนามัยใช้ได้ครั้งเดียวต้องทิ้ง โอ้โอถอดแบบนี้มือเราจับเชื้อโรคเต็มๆถอดแล้วเอามาไว้ที่คาง เชื้อโรคอยู่ใกล้ปากเรามาก หรือว่าถอด แล้วค่อยตองแต่งแบบนี้ ไม่ดีแน่เชื้อโรคปลิวกระจายเลย ต้องค่อยๆถอดต้องระวังไม่ให้หน้ากากโดนมือเราแล้วก็ล็อกให้แน่นๆเลย ทิ้งใส่ถุงขยะ
ไม่มีใครเขาพับกันอย่างนั้น
ขยะติดเชื้อ เราจะทำตาแบ๊วๆนะ เราทำโบแบบนี้
เชื้อโรคจากสัตว์ตัวใหญ่มากเลย เชื้อโรคจากต้นไม้พันชนิดแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ปุ๋ยดิน
นี่ฉันใส่หน้ากากอนามัยแล้ว
ยานก็ใส่
เอามาเป็นหน้ากากซูเปอร์ฮีโร่ตัวตลกเชื้อโรค
โอ้สวยมาก
นี่ดูสิเชื้อโรคในปากของฉัน ฉันอ้าปากแล้ว ฉันอ้าปากแล้ว หน้ากากอนามัยช่วยป้องกันเชื้อโรคจากคนอื่นมาสู่ตัวเรา แล้วก็ไม่ให้เชื้อโรคของเราไปสู่คนอื่นได้ นี่แหละฮีโร่ตัวจริง หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์ชุดป้องกันภัยล่องหน เวลาเรามีภัยอันตราย แล้วก็แค่กดปุ่มสีเขียว แล้วตัวเราก็จะล่องหนได้ แค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ